สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็มาอัปเดตบิลการถอนเงินนะทุกคนก็ได้รับมาเรียบร้อยนะครับบวก300 บาทนะได้รับมาเรียบร้อย300 บาทด้วยกันนะครับ อันนี้ก็ได้รับมาวันที่ 11 นะครับประมาณ 3 ทุ่มครึ่งนะครับทุกคนก็เป็นบิลที่ถอนไปนะครับจากแอปพลิเคชัน TapCoin นะครับถอนไปในวันที่8 นะครับทุกคนเวลาประมาณ 3 ทุ่มครึ่งเหมือนกันนะเรา3 ทุ่มครึ่งนะครับยอด300อันนี้ก็ได้รับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเอาเป็นว่าแอปนี้เนี่ยมือใหม่หรือว่าผู้ใช้งานใหม่นะครับหลังจากที่เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเสร็จนะครับเราสามารถถอนเงินเริ่มต้นที่ทุกคนสามารถถอนได้เข้า True Money Wallet ได้เลยนะครับเอาเป็นว่าคนไหนที่ยังไม่เคยมีแอปพลิเคชันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนด้วยนะครับวิธีการหาเงินในแอปนี้ว่าจะทำอย่างไรนะครับซึ่งทำตามคลิปนี้ถอนเงินยอด6 บาทต่อไปได้อย่างแน่นอนนะครับทุกคนยอด6 บาทต่อไปนะถอนเข้าได้แน่นอนนะครับฟังคลิปนี้ให้จบแล้วกันนะครับ ต่อมานะครับสำหรับในส่วนการดาวน์โหลดติดตั้งแอปนะครับเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ในการดาวน์โหลดติดตั้งแอปจาก Google Play ไว้ที่ใต้คลิปนี้และก็ใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้นะครับแอปนี้มีชื่อว่า TapCoin เนอะเป็นแอปที่รองรับระบบปฏิบัติการ Android นะครับเขาบอกว่าผู้ใช้งานใหม่เนี่ยจะได้รับ6 บาทเลยหรือมาจะได้รับ6 บาทเลยไหมเดี๋ยวก็ไปรีวิวกันในคลิปนี้พร้อมๆกันนะครับซึ่งเขาบอกว่าเรามีเวลาในการรับ6 บาทเนี่ยอยู่ที่ประมาณ5 นาทีนะครับการติดตั้งแอปก็ให้กดรับทันทีตรงนี้ได้เลยนะครับหลังจากเรากดมานะครับก็ให้เราเนี่ยทำการกดติดตั้งแอปนะครับและก็กดเปิดเข้ามาในแอปได้เลยเนาะจากนั้นก็ใช้ในส่วนของ Facebook นะครับในการล็อกอินเข้ามาใช้งานนะอันนี้ก็จะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับหลังจากที่เราทำการล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยนะทุกคนก็จะมาอยู่หน้าหลักหน้านี้เลยนะเดี๋ยวเริ่มต้นผมจะพาทุกคนที่เป็นผู้ใช้งานใหม่ไปทำการถอนเงินเริ่มต้นฟรีกันก่อนนะครับการถอนเงินเริ่มต้นให้เราสังเกตตรงคำว่าถอนนะณมุมบนขวามือสุดเลยนะครับกดไปเลยนะครับพอเรากดตรงคำว่าถอนเสร็จเขาก็จะเด้งมาในหน้าการถอนเงินเนาะยอดที่ผู้ใช้งานใหม่ทุกคนสามารถถอนได้นะทุกคนก็คือยอด1 wallet หรือว่า1 บาทด้วยกันนะก็กดไปเลยนะครับกดให้มันขึ้นแท็บสีน้ำเงินน้ำเงินแบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็มาทำการกรอกเบอร์ wallet นะแล้วก็กดยืนยันการถอนได้เลยนะครับคราวนี้นะครับสำหรับผู้ใช้งานใหม่ที่สมัครเข้ามาเนี่ยมันจะได้คะแนนนะอยู่ที่ประมาณ 2,998 คะแนนนะครับก็ตีไป 3,000 เลยแล้วกันกลมๆนะครับคราวนี้ยอดต่อไปที่ทุกคนสามารถถอนได้เนี่ยมันจะเป็นยอด6 บาทนะซึ่งมันจะใช้ในส่วนของเหรียญในการแลกเนี่ยอยู่ที่ 8,000 เหรียญนะครับดังนั้นเรามีละอยู่ประมาณ 3,000 เราก็หาอีก 5,000 นะครับคราวนี้เราจะหาได้ยังไงล่ะก็นี่เลยนะครับ ในส่วนของแอปนี้นะครับก็ให้เราเนี่ยมาที่หน้าภารกิจนะในการหานะครับซึ่งทำตามนี้ถอนได้6บาทแน่นอนนะทุกคนทำตามได้เลยนะในส่วนแรกนะครับในส่วนที่1ก็จะเป็นในส่วนของการเช็คอินนะครับตรงนี้ส่วนที่1นะแล้วก็จะมีในส่วนที่2ก็คือเป็นภารกิจรายวันนะครับประมาณนี้นะเขาบอกอยู่นะครับเขาเคลมเลยนะว่าผู้ใช้งาน 95% นะครับทำเสร็จภายใน5นาทีนะครับอ่ะโอเคเรามาดูทีละอย่างกันนะครับในส่วนแรกนะครับ ในส่วนของเกมนะก็จะมีในการเล่นมินิเกม5ครั้งได้200นะครับสามารถกดไปตรงนี้เพื่อเล่นได้เลยนะทุกคนแล้วก็ มีการดูวิดีโอนะครับน่าจะ วิดีโอละ400เหรียญนะครับอันนี้ก็จะได้ 1,600 นะครับประมาณนี้แล้วกันนะ ก็ 1,600 ก็เป็น 1,800 นะครับ 1,800 ก็ขาดอีก 3,200 นะครับทุกคน 3,200 หาได้อย่างไรนะครับก็นี่เลยนะครับมาที่ในส่วนของอันนี้นะครับทำภารกิจหาเงินสำเร็จอันนี้เนี่ยจะได้เหรียญเยอะนะอ่ะกดไปได้เลยนะครับพอเรากดไปนะครับเขาจะเด้งมาในหน้าภารกิจทั้งหมดหรือว่าหน้าหลักตรงนี้นะทุกคนมันก็คือหน้าภารกิจทั้งหมดก็คืออันนี้นี่แหละนะครับคราวนี้ไออีกประมาณ 3,200 3,300 เหรียญเนี่ย 3,300 คะแนนเนี่ยจะหาอย่างไรใช่ไหมครับทุกคน ก็นี่เลยนะครับภารกิจทั้งหมดเนี่ยครับจะมีแอปเนาะที่เขาเอามาโฆษณาในแอป TapCoin นะครับก็คือให้เราเนี่ย ไปทำการดาวน์โหลดติดตั้งแอปปลายทางที่มาลงโฆษณาในแอป TapCoin นะครับจากนั้นก็ไปทำภารกิจ ตามที่เขาบอกได้เลยนะครับและเราก็จะรับเหรียญเนาะก็มาดูกันเลยนะว่าจะทำแอปอะไรได้บ้างนะครับซึ่งในแอป TapCoin เนี่ยแอปใหม่ๆที่มาลงโฆษณานะครับจะปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยนะครับจะมีแอปใหม่มาเรื่อยๆนะ ก็หลักๆนะที่ทุกคนทำกันก็จะเป็นในส่วนของ Money Shooting นะครับก็จะได้รับสูงสุดเลยประมาณ 11,500 นะครับก็กดเข้าไปเลยนะครับทุกคน Money Shooting ได้อย่างไรบ้างนะครับแล้วขาดอีกประมาณ 3,300 ใช่ไหมครับทุกคนก็เนี่ยเราโหลดเสร็จล็อกอินเข้าสู่ระบบเราได้แล้วนะครับ720นะครับแล้วก็ วันที่2นะครับให้มาล็อกอินในแอป Money Shooting ใหม่นะครับแล้วก็มาลอง refresh ในแอป TapCoin ดูอีกทีนึงครับ ก็ในวันที่2เนี่ยจะได้ 2,700 ก็รวมเป็น 3,400 แล้วนะครับซึ่งแค่นี้เนี่ยถอนยอด6บาทได้แล้วนะเพราะว่ายอด6บาทเนี่ยในแอป TapCoin เราต้องการคะแนนอยู่ที่ 8,000 นะครับดังนั้นครบสามารถถอนได้นะครับอ่ะ6บาทเนาะแล้วก็ได้ผู้ใช้งานใหม่อีก1บาทนะครับก็รวมเป็น7บาทนะครับคราวนี้ในการถอนเงินก็ให้กดมาที่ คำสั่งถอนเลยนะครับ การถอนเงินถอนเข้า True Money Wallet เนี่ยครับยอด6บาทจะใช้ 8,000 คะแนนเนาะคราวนี้ยอด1บาทกับ6บาทถ้าเกิดถอนไปแล้วนะครับยอดจะหายไปนะครับดังนั้น ยอดที่จะสามารถถอนได้ต่อไปก็คือ75บาท150 300แล้วก็750บาทนะครับยอด75บาทเนี่ยก็จะใช้คะแนนอยู่ที่ 100,000 คะแนนนะครับการหาก็เหมือนเดิมนะครับกลับมาที่หน้าหลักเนาะ หน้าหลักจะเป็นแอปต่างๆนะครับที่มีแอปมาลงโฆษณากับแอป TapCoin นะก็จะมีหลายแอปเลยที่แบบว่า บางแอปเนี่ยมีคะแนนแบบว่าหลักหลายแสนคะแนนเลยนะครับดังนั้น แสดงว่าหลายๆคนเนี่ยไม่ใช่หลายๆคนหรอกมีหลายคนนะที่มารับชมคลิปในช่องเราเนี่ยก็มีมาคอมเมนต์นะครับว่าถอนแบบว่าหลัก75บาทหลัก150บาทไปแล้วก็ค่อนข้างหลายคนเหมือนกันนะครับที่เป็นแบบว่ามาทำเองนะครับไม่ได้แนะนำเพื่อนอะไรเงี้ยเขาก็สามารถถอนได้นะครับดังนั้นแอปนี้เนี่ยก็เป็นอีกแอปหนึ่งนะครับที่ผมการันตีนะว่า สายฟรีที่ไม่แนะนำเพื่อนเนี่ยสามารถหาเหรียญจากแอปนี้ได้ง่ายเลยทีเดียวนะครับประมาณนี้ละกันนะสำหรับแอป TapCoin นะครับในวันนี้ก็มาสรุปแล้วกันนะในวันนี้นะครับผมก็มาอัปเดตในส่วนของบิลการถอนเงินมูลค่า300บาทนะครับจาก การที่ถอนไปวันที่8ได้รับวันที่11เนาะใช้เวลารอประมาณ3วันนะครับก็เข้าเรียบร้อยนะครับในส่วนการหาเงินนะครับผู้ใช้งานใหม่สามารถรับ1 wallet ได้ทันทีนะครับแล้วก็ทำตามคลิปนี้นะครับสามารถรับหรือว่าถอนได้อีก6 wallet หรือว่า6บาทด้วยกันนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับแอป TapCoin ที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังในวันนี้นะครับใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์หน่อยละกันนะในส่วนของเจ้าตัว เงิน300บาทที่ได้รับมาตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะทยอยนะครับนำไปสร้าง2 True Money Wallet ให้กับเพื่อนๆภายในช่องอีกทีหนึ่งนะครับก็ฝากติดตามด้วยละกันวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ